เราเฝ้าติดตามเจ้าชายสิทธัตถะมาทุกย่างก้าว เพื่อไม่ให้พบหนทางบรรลุธรรม คราวนี้ ถ้าขืนปล่อยให้ทำอย่างนี้ เห็นทีเจ้าชายจะพ้นจากอำนาจของเราอย่างแน่นอน เราจะต้องขัดขวางทำลายให้จงได้ <laughs>
ด้วยพระบารมีต่างๆที่พระมหาบุรุษ บำเพ็ญเพียร มาเป็นเวลาช้านานหลายชาติภพ ได้มาประชุมห้อมล้อมดุจดังเกราะแก้ว ส่วนพระองค์นั้น ก็ไม่ได้หวาดหวั่น มีพระหทัยตั้งมั่นสงบนิ่ง
เจ้าชายสิทธัตถะ นึกแล้วว่าท่านจะรอดพ้นจากอำนาจของเรา พญาวสวัสดีมารไปได้ เมื่ออาวุธและอำนาจของเรา ไม่สามารถทำร้ายเจ้าชายสิทธัตถะได้ เราจะใช้เล่ห์อุบายอย่างอื่นดู เจ้าชาย รัตนบัลลังก์ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยเกิดขึ้นมาคู่บารมีของเรา ให้ผลของเราเป็นพยานให้แก่เราได้ ท่านจงลุกขึ้น แล้วคืนให้เราซะดีๆ
ดูก่อนพญามาร รัตนบัลลังก์นี้ เกิดขึ้นเพราะบารมีของเรา ที่บำเพ็ญเพียรสะสมมาแต่ปางก่อน
<laughs> ผู้ใดเป็นพยานการเป็นเจ้าของรัตนบัลลังก์ของท่าน
เรานี่แหละพยาน
ฮะ โอ้โอ้พระแม่ธรณี
การบำเพ็ญมหากุศลของพระองค์ แม้แต่เพียงน้ำตรวจอุทิศกุศลที่หม่อมฉันใช้มวยผมรองรับไว้บนเศียรเกล้า ก็มากพอที่จะนำมาเป็นหลักฐานพยานได้
การมีชัยแก่หมู่มารในครั้งนี้ ทำให้พระมหาบุรุษ มีพระหฤทัยตั้งมั่น เป็นสมาธิแน่วแน่